ตั้งแต่วันที่ได้พบเธอก็ไม่มีดอกไม้ใดที่เจอที่จะสวยงามที่จะงดงามเท่ารอยยิ้มของเธอ ตั้งแต่วันที่ได้พบเธอก็ไม่เคยมีคืนไหนที่ฉันจะแงนมองดาวบนฟ้า เพราะดวงตาของเธอนั้นสวยกว่า ยังจำได้ดีวันแรกที่เราได้เจอกัน เธอใส่ชุดขาวรีบเดินมาเพราะกลัวไม่ทัน และก็ไม่รู้ตอนไหนหรือเกิดขึ้นเมื่อไร รู้ตัวอีกทีก็ตอนที่รักทั้งหมดใจ ตั้งแต่วันที่ได้พบเธอก็ไม่มีดอกไม้ใดที่เจอที่เจอสวยงามที่เจองดงามเท่ารอยยิ้มของเธอ ตั้งแต่วันที่ได้พบเธอก็ไม่เคยมีคืนไหนที่ฉันจะแงนมองดาวบนฟ้า เพราะดวงตาของเธอนั้นสวยกว่าไม่เคยจะคิดว่ามันจะเกิดขึ้นกับฉัน อยากขอบคุณเรื่องดีและร้ายที่ทำให้เราได้พบกัน ต่อจากนี้เพลงรักทุกเพลงมันจะเป็นของเธอเท่านั้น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 
ไม่เคยจะคิดว่ามันจะเกิดขึ้นกับฉัน อยากขอบคุณเรื่องดีและร้ายที่ทำให้เราได้พบกันและต่อจากนี้เพลงรักทุกเพลงมันจะเป็นของเธอเท่านั้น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 
ตั้งแต่วันที่ได้พบเธอก็ไม่มีดอกไม้ใดที่เจอที่เจอสวยงามที่เจองดงามเท่ารอยยิ้มของเธอ ตั้งแต่วันที่ได้พบเธอก็ไม่เคยมีคืนไหนที่ฉันจะ แงนมองดาวบนฟ้า เพราะดวงตาของเธอนั้นสวยกว่าตั้งแต่วันที่ได้พบเธอก็ไม่มีดอกไม้ใดที่เจอที่เจอสวยงามที่เจองดงามเท่ารอยยิ้มของเธอ ตั้งแต่วันที่ได้พบเธอก็ไม่เคยมีคืนไหนที่ฉันจะแงนมองดาวบนฟ้า เพราะดวงตาของเธอนั้นสวยกว่า ตั้งแต่วันที่ได้พบเธอก็ไม่มีดอกไม้ใดที่เจอที่เจอสวยงามที่เจองดงามเท่ารอยยิ้มของเธอ ตั้งแต่วันที่ได้พบเธอก็ไม่เคยมีคืนไหนที่ฉันจะแงนมองดาวบนฟ้า เพราะดวงตาของเธอนั้นสวยกว่า
ค่ะ สำหรับความรู้สึกที่มีต่อท่านรองวิชุตาประกอบแสงนะคะ จากที่ท่านรองได้มารับตำแหน่งที่โรงเรียนวัดศรีสุนทรมิตรภาพสิบห้านะคะ พวกเราสามคนนะคะป้าเอียดแล้วก็คุลินะคะก็มีความยินดีนะคะที่ได้ร่วมงานกับท่านรองนะคะท่านรองเป็นคน นะคะใจเย็นมากสมกับชื่อนะคะรองฝนนะคะเป็น รองที่ทำให้คุณครูในโรงเรียนนะคะได้ชุ่มฉ่ำนะคะเป็นที่ปรึกษาทุกเมื่อนะคะแล้วก็ การทำงานของเรานะคะท่านรองก็ได้เป็นผู้บริหารนะคะที่มีภาวะ ผู้บริหารที่ สามารถที่จะฝ่าวิกฤตในช่วงของโรงเรียนวัดศรีสุนทรซึ่งท่านมาในช่วงที่ ผู้บริหาร โรงเรียนนะคะไม่มีแล้วก็ครูก็ขาดแคลนแต่ท่านสามารถที่จะ นำพาโรงเรียนนะคะให้มาถึงจุดจุดนี้ได้ถือว่าท่านรองวิชุตาเป็นผู้ที่มีความสามารถนะคะเป็นผู้บริหารอนาคตไกลแล้วก็มีวิสัยทัศน์ที่กว้างขวางค่ะก็ยังไงก็ขอให้ท่านรอง นะคะประสบความสำเร็จทั้งหน้าที่แล้วก็ในเรื่องของครอบทั้งหน้าที่การงานแล้วก็ในเรื่องของครอบครัวนะคะแล้วก็ นะคะก็ยังไงก็ นะคะเราเจอกันก็เป็นพี่เป็นน้องกันเหมือนเดิมนะคะ
ค่ะสำหรับพี่นะคะ ตอนนี้พี่โอก็ให้ความรู้สึกในเกี่ยวกับการทำงานนะคะ พี่ขอความรู้สึกเกี่ยวกับให้รองนะคะ ดูแลสุขภาพพักผ่อนเยอะๆนะคะ แล้วก็ให้มีความสุขทั้งครอบครัวนะคะ อยู่ที่ไหนใครๆก็รักเหมือนอยู่วัดศรีนะคะ
ที่ป้าเกียรติมาอยู่โรงเรียนนี้ก็เพราะท่านรองนะคะได้ให้น้องๆ ไปเชิญป้ามาร่วมงานตอนนั้นป้าว่างงานอยู่ ป้าก็มาร่วมงานและก็ได้ปฏิบัติงานที่นี่อย่างมีความสุขก็เหมือนกับ ป้าได้กลับมาบ้านเก่านะคะระหว่างที่ทำงานกับรองก็มีความสุขนะคะมีอะไรก็รองให้คำปรึกษาและเป็นที่ปรึกษาของรองในบางครั้งนะคะ รองย้ายไปอยู่ที่โรงเรียนวัดเกาะศิลี แต่ตัวนะคะ แต่หัวใจของรองก็ยังผูกพันกับที่นี่ทุกๆคนครูที่นี่ก็ยังผูกพันกับรองยังคิดถึงท่านรองอยู่ทุกๆคนนะคะขอให้ท่านรองมีความสุขในชีวิตการทำงานและชีวิตครอบครัวขอให้มีความเจริญก้าวหน้ามีความทุกข์อะไรป้าสามารถปรึกษาได้หรือช่วยเหลือได้ก็ยินดีเสมอนะคะ
โอ อิ
เกียรติยินดีด้วยนะคะ
รักนะ
รักจุ๊บจุ๊บ
พี่นิด
ฮะ
คืนนี้จะไปงานรอง มีอะไรจะพูดกับรองไหมคะ
อ๋อ เอาถึงงานแล้วเหรอ
ถึงงานแล้วเนี่ยคืนนี้เลย
อืม อ๋อคืนนี้นะ
ใช่ค่ะพี่นิด
โอ้ใจหายเนาะ
ตัวแทนฝ่ายไหนคะพี่นิด
อ๋อฝ่ายบริหารทั่วไปอืม
อ๋อมันฝ่ายวิชาการนะคะ
อืม อ๋อใจหายเหมือนกันเอ้าฝ่ายวิชาการเอาก่อนแล้วกัน
วิชาการก่อนแล้วกันนะคะก็
อืมอืม
ต้องขอบคุณรองนะคะ รู้สึกว่าโชคดีที่เราได้เจอกันนะคะ ได้เอ่อเห็น แนวทางของการทำงานนะคะที่ดีเอ่อจากท่านรองเยอะแยะมากมายเลยนะคะ ก็ต้องรู้สึกขอบคุณมากๆนะคะ ที่เราได้เจอกัน ก็ขอให้รองโชคดีนะคะ แล้วก็ได้เพื่อนร่วมงานที่ดีนะคะ แล้วก็ขอให้การงานของรองเนี่ยประสบความสำเร็จในทุกๆเรื่องทุกๆด้านเลยค่ะ ขอบคุณค่ะอ่ะพี่นี้ล่ะคะ
ค่ะ อ๋อจากฝ่ายบริหารทั่วไปนะคะบอกได้คำเดียวค่ะคิดไม่ออกก็บอกท่านรองค่ะทำอะไรไม่ถูกก็บอกท่านรองค่ะก็จะมีแต่ท่านรองก็คือพูดง่ายๆว่าวันว่างหรือวันอะไรเนี่ยมีงานเมื่อไหร่นะคะเราก็จะมีที่พึ่งค่ะไม่ไม่ต้องกลัวค่ะว่าจะทำไม่ถูกทุกอย่างจะไปได้หมดค่ะงานทุกงานที่ได้ผ่านมานะคะก็ได้รับการท่านรองได้ ถ่ายทอดประสบการณ์แนวทางในการดำเนินงานนะคะทุกๆกิจกรรมนะคะก็รู้สึกว่าที่เราขาดหายนะคะเราก็จะได้สิ่งที่เติมเต็มแล้วก็เมื่อเติมเต็มแล้วเราก็ได้รับการพัฒนานะคะก็มีความรู้สึกว่าโชคดีเป็นอย่างยิ่งนะคะที่ครั้งหนึ่งมีโอกาสได้ร่วมงานกับท่านรองนะคะถึงแม้ช่วงเวลาเราจะไม่ยาวมากแต่ความผูกพันเราอะจะยาวไปอีกยาวนานค่ะแล้วก็การพบเจอคือวาสนาจากลาพรหมลิขิตค่ะเมื่อเวลาเราต้องจากลาแต่สักวันหนึ่งคาดว่าเราจะได้เจอกันอีกขอให้ท่านรองโชคดีหน้าที่การงานนะคะโชคดีค่ะรักและคิดถึงเสมอนะบ๊ายบาย
ตรงนี้ค่ะ จะโทรไปบ่อยๆนะคะ
นี่ทุกทุกวันก็โทรอยู่แล้ว
ขอสวัสดีนะคะ ในนามของกลุ่มงานบริหารบุคคล มีความรู้สึกที่จะระบายความในใจกับท่านรองผู้อำนวยการของเรานะคะ ขออนุญาต พูดใต้นะคะ ฐานรองเนาะ ประทับใจตั้งแต่ครั้งแรกที่แกมาอยู่ที่นี้ แกมีความนอบน้อมนะครูอ้อยประทับใจนะแกจะมีมารยาทที่งดงามเป็นตัวอย่างให้ครูได้ทุกคนเลยแกไหว้ชินคนบ้าเฮ้และวันนั้นนะอีเหลาให้ฟังเนาะครูอ้อยอยู่กับพี่หงฟ้านะพี่หงฟ้านี่ครูทุกคนจะรู้จักนะซึ่งพี่หงฟ้าเก็บมันละโกเก็บดอกไม้มาให้รองถึงสารรองนะยกมือไหว้ขอบคุณค่ะพี่หงฟ้าแกไม่ได้แสดงนะเพราะตอนนั้นนะมีครูอ้อยอย่างเดียวครูอ้อยอยู่กับรองอย่างเดียว พูดถึงความอดทนความอดทนก็ซึ้งแกนะแกเป็นคนที่มีความอดทนสูงนะแกเก็บความรู้สึกได้ดีเลยและอย่างเช่นเวลาครูมาปรึกษาไรอะไรแบบนี้น่าจะได้คำปรึกษาจากแกเยอะแยะเลยเมื่อครูอ้อยนี่นะจะเล่าให้ฟังตลอดเลยมีปัญหาไรนะครูอ้อยเห็นครูนะครูทุกคนน่าจะคิดถึงแกนะเวลามีความทุกข์นะเมื่อเวลาครูอ้อยล้อกับแฟนนะครูอ้อยจะมาเล่าทุกทีเลยนะจะมานินทาแฟนให้ฟังความอดทนนะแกเป็นลูกคนเดียวของบ้านนะทุกๆคนรักกันนะครูอ้อยรู้นะทุกคนรักแกนะแต่แกนะสู้งานนะแกไม่ทำตัวเป็นคุณหนูนะท่านรองไปกวาดใบไม้ฐานรองไปท่านรองไปเก็บกิ่งไผ่ฐานรองก็ไปท่านรองไปทาสีก็ไปนี่นะเหมือกนี่วันๆนะนะแกสู้ทุกอย่างเลยแกมีความอดทนอย่างสูง ข้อต่อไป นะเฮ้ฐานรองนะนอกจากที่กล่าวกล่าวมานะฐานรองนะเป็นคนที่เป็นได้ทาง ผู้บริหารเป็นหัวหน้านอกจากเป็นหัวหน้าของครูแล้วหัวหน้าของทุกๆคนแล้วเนาะเป็นเพื่อนได้ด้วยเพื่อนทางกายเพื่อนทางใจนะเออเป็นได้ทุกอย่างเลยอย่างเช่นยกตัวอย่างว่ารองไม่มีตังซื้อของ รองซื้อดอกไม้ไม่พอ รองสั่งข้าวไม่พอตังไม่มีไปปรึกษาฐานรองได้ทุกอย่างเลยมีปัญหาอะไรเนี่ยครูอ้อยหนังอยู่ตรงนี้ในห้องธุรการนะ ครูอ้อยเห็นเลยเวลาครูมาหาฐานรองนี่แต่ละคนนะน่าจะมีเรื่องมาข้อคำปรึกษา กันทุกคนเลยรองอย่างนั้นรองอย่างนี้รองพันนั้นรองพันนี้นะทุกคนน่าจะเข้าห้ารองตลอดเวลาเลยถึงแกนะแกไม่เคยปฏิเสธเลยเชื่อไหมขนาดว่าแกไม่ได้นอนกลางคืน แกกินยาไมเกรนแกไม่ได้นอนแกทำงานกลางคืนแกยังรับเสมอเลยเลยแกเป็นคนที่ว่า ถ้าว่าใครทำผิดแม้แต่ว่าคนทำผิดนะแกยังเข้าใจเลยเข้าใจเหตุผลว่าทำไมเขาถึงทำผิดพี่แกเป็นคนที่ว่าเข้าใจทุกคนดีเลย รองคะกินยาไมเกรนให้หน่อยๆแล้วก็รู้จักลาป่วยบ้างก็ได้นะคะ รักนะคะ
เก็บรอยยิ้มฉันไว้ในใจของเธอโอบกอดทุกนาทีของเราปล่อยให้รักทำงานเบาๆในใจฉันและเธอ ร่ำลาด้วยยิ้มนี้ที่มีเพื่อเริ่มคิดถึงกันเสมอเพื่อรอ กลับมาพบเจอพิสูจน์ว่ารักหนึ่งคำพอให้จดจำตลอดไป